หลวงพ่อสี ลูกหลานเอ๋ยจงทำความดีให้เขาเป็นสุขเถิด และความดีนั้นจะให้ผลเป็นสุขแก่เจ้าเอง หน้าหนาวท้องฟ้าก็สูงพื้นดินก็แห้ง มีความเยือกเย็นอยู่ทั่วไป แม้แต่ที่ใต้ต้นประดู่ใหญ่ที่ป่าช้าแห่งนั้น หน้านี้ผู้คนหลับนอนกันตั้งแต่หัวค่ำท่ามกลางความเงียบ ความอ้างว้าง ความเย็น และแสงเดือนสว่าง มีเสียงนกเค้าแมวร้องในบางครั้ง ณ โคนต้นประดู่ใหญ่นั้น มีพระรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่บนผ้าปูนั่ง พลางเพ่งสายตาไปยังหลุมฝังศพ ที่เรียงรายอยู่เบื้องหน้าห้าศพ ศพเหล่านี้ตายมาเจ็ดวันแล้วด้วยสาเหตุต่างๆกัน ในวันเดียวกัน และนำมาฝังที่ป่าช้าเดียวกันในวันเดียวกัน และฝังเรียงกัน เมื่อยังเป็นคนเขามีฐานะมีเพศมีวัยมีจิตใจต่างกัน แต่พอเป็นผีเป็นศพก็ถูกแผ่นดินกลบหน้าเท่าเทียมกัน นอนนิ่งอยู่ใต้ดิน เน่าเหม็น เป็นเหยื่อของหมู่หนอนเท่ากัน ความเก่งกล้าสามารถหรือความร้ายกาจต่างๆหมดไปสิ้น พระรูปนี้รู้จักคนทั้งห้านี้ดี เพราะเป็นลูกบ้านนี้เช่นเดียวกับคนทั้งห้านั้น ศพแรกเป็นศพพระชื่อหลวงพ่อสี พอพ่อสีเรียนจบป สี่แม่ก็ให้หยุดเรียน เพราะถ้าเรียนต่อต้องไปเรียนที่จังหวัดซึ่งต้องห่างบ้าน พ่อแม่คิดถึงและเป็นห่วงจึงไม่อยากให้เรียน พ่อสีจะไปทางไหนไกลๆค้างวันค้างคืนไม่ได้ พ่อแม่ไม่ยอมเพราะรักมากและเป็นห่วง พออายุสิบแปดพ่อแม่ก็ให้พ่อสีบวชเณร และกำหนดให้บวชพรรษาเดียว เมื่อสึกแล้วจะให้แต่งงาน จะได้ปกครองทรัพย์สินเงินทองต่อไป แทนพ่อแม่ซึ่งแก่มากแล้ว เณรสีพอบวชได้พักหนึ่งก็ได้พบปะกับเณรและชาวบ้านที่สนใจในการเล่าเรียน ได้ฟังเขาพูดถึงค่าของการเล่าเรียน ก็ได้คิดว่าตนพลาดไปเสียแล้วที่ไม่ได้เล่าเรียนให้มากพอ และเนื่องจากที่วัดนั้นมีเรียนนักธรรมและบาลีอย่างเป็นหลักฐาน เณรสีจึงตกลงใจเรียนนักธรรมและบาลี เมื่อบวชครบพรรษา และโยมพ่อโยมแม่ขอให้สึกก็ยังไม่สึก โยมพ่อโยมแม่แม้ว่าจะว่าไม่ชอบใจ แต่ก็ไม่กล้าบังคับให้สึกเพราะกลัวบาป เณรสีบวชสามพรรษาสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเริ่มสอบบาลีเป็นครั้งแรกเมื่อบวชเป็นพระแล้ว พระศรีต้องการอย่างยิ่งที่จะเป็นมหา พยายามเรียนอย่างไรอย่างไรก็สอบไม่ได้ จนนักเรียนรุ่นเดียวกันบ้าง รุ่นหลังบ้างสอบได้ไปหลายรูปแล้ว แต่พระศรีก็สอบไม่ได้ พระศรีตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าสอบไม่ได้ตราบใด จะไม่สึกตราบนั้น สิบสี่ปีล่วงไปแล้วพระศรีก็สอบไม่ได้ วันหนึ่งพระศรีเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ และรำพันว่าชาตินี้ผมไม่มีวาสนาบารมีที่จะได้เป็นเปรียญกับเขา พยายามเท่าไหร่ก็สอบไม่ได้ ผมถ้าจะต้องหยุดเรียนเสียแล้ว ท่านกราบพระประธานด้วยความรันทดใจ แล้วออกมาต่อแพเล็กๆ และนำหนังสือเรียนบาลีทั้งหมดของตนวางบนแพ จุดธูปเทียนดอกไม้แล้วพูดกับตัวเองว่า ชาตินี้ข้าพเจ้าวาสนาน้อย หมดหวังที่จะเป็นมหากับเขาแล้ว กรรมเก่ายังมีอยู่ ถ้าชาติหน้ามี ก็ขออย่าให้ผิดหวังอย่างชาตินี้เลย แล้วก็ปล่อยแพไป สองวันต่อมา พวกเรือตังเกได้นำหนังสือบาลีชุดหนึ่งมาให้ท่านหลวงพ่อสมภารวัดนั้น พร้อมกับเล่าว่า ได้พบหนังสือที่ปากอ่าว จึงเก็บเอามา หนังสือดีๆทั้งนั้น ใครอุตริลอยแพไปได้ จึงนำมาถวายหลวงพ่อ และจะได้ให้พระเณรเล่าเรียนต่อไป พระศรีรู้สึกผิดหวัง แต่กลับได้คิดขึ้นมาว่า หรือเรามีหวังที่จะได้เป็นปริญญากระมัง เรื่องราวจึงแปรไปอย่างนี้ คิดแล้วก็ขอหนังสือนั้นมาเรียนต่อ แล้วก็สอบได้เป็นปริญญาในปีนั้นเอง มาตอนนี้อายุมากเสียแล้ว พระศรีจึงไม่สึก โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่เคี่ยวเข็นให้สึก และอยู่กับลูกสาวลูกเขยต่อไป มหาศรีเป็นปริญญาแล้วมีผู้ทักว่าชื่อศรีนั้นไม่ได้สับได้แสงอะไร สู้เปลี่ยนเป็นสีไม่ได้ เพราะถูกต้องตามภาษามคธ แต่มหาศรีบอกว่าชื่อศรีเป็นไทยๆดีแล้ว และเป็นชื่อที่พระอรหันต์ตั้งให้ คือพ่อแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ของลูก ถ้าไม่ดีจริงก็คงตายไปเสียนานแล้ว แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนชื่อ หมู่บ้านนั้นมักจะมีการฆ่ากันทำร้ายกันอยู่เสมอทุกเจ็ดวัน ทั้งนี้เพราะคนดื่มเหล้ามีมาก เหล้าก็มีทั้งเหล้ารัฐบาล ทั้งเหล้าประชาบาล เหล้าเถื่อน ราคาก็ถูก มหาสีก็รู้สึกสลดใจในความเป็นคนขี้เหล้าของพวกบ้านตน ได้พยายามสั่งสอนอบรมเขาไม่ให้กินเหล้า ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง จึงดำเนินทางใหม่ คือเมื่อไปตลาดเห็นคนตั้งวงกินเหล้า มหาสีก็เข้าไปนั่งด้วย แต่ไม่กิน เป็นแต่คอยดู พอเห็นเขาชักเมาก็เตือนเขาว่า เมื่อกี้นี้ยังพูดกันดีอยู่ ตอนนี้ชักพูดเปะปะแล้วควรเลิกเสียที แล้วกลับไปบ้าน จะได้ไม่มีเรื่อง ค่าเหล้าค่าจ่ายเอง แล้วก็จ่ายค่าเหล้าแทนพวกนั้น พวกนั้นเกรงใจต้องกลับบ้าน การกระทำของมหาสีอย่างนี้ทำให้ทางคณะสงฆ์ตำหนิว่าไม่ถูก ขัดต่อความเป็นพระ แต่มหาสีบอกว่าขอให้ดูท่านไปก่อน การกระทำนี้เป็นวิธีอบรมอย่างหนึ่งของตน ผลก็คือเรื่องที่เคยเกิดทุกเจ็ดวัน ปรากฏว่าเดือนหนึ่ง หรือหลายเดือนจึงจะเกิดมีสักครั้งหนึ่ง เมื่อโยมพ่อป่วยมหาสีได้ไปดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาช่วยเปลี่ยนผ้า ทำทุกอย่างที่ลูกพึงทำให้แก่พ่อ และโดยควรแก่ความเป็นพระ โดยไม่ได้รังเกียจและด้วยความอดทน ท่านบอกว่า พ่อเป็นเจ้าชีวิต เป็นเจ้าของตัวเรา เลี้ยงดูให้ความรู้อาบน้ำชำระ ล้างให้เรา ท่านยังทำได้ ทำไมเราจะทำให้ท่านบ้างไม่ได้ และในที่สุดโยมพ่อก็จากโลกนี้ไป และท่านก็ให้โยมแม่มาอยู่ที่วัดใกล้ๆกับท่าน โดยท่านปลูกบ้านหลังเล็กๆให้อยู่ ทุกเช้าทุกเย็นท่านจะไปเยี่ยมดูแลทุกวัน ทั้งนี้โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาสแล้ว ที่ท่านให้โยมแม่มาอยู่นั้น เพราะเห็นว่าถ้าอยู่บ้านน้องสาวแล้วก็จะวุ่นด้วยการเลี้ยงหลาน ไม่มีเวลาอบรมจิตใจ เมื่อสมภารเก่าถึงมรณภาพ ทางคณะสงฆ์ก็ได้ให้ท่านเป็นสมภารใหม่ แต่ท่านขอตัว และเสนอให้ตั้งผู้อื่นเป็นแทน โดยอ้างว่าท่านรูปนั้นแม้จะอายุอ่อนกว่า แต่ก็มีความรู้ดี ปกครองเก่ง ตัวท่านนั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นนักปกครอง ต่อมาได้เป็นพระครู แต่คนไม่เรียกท่านว่าพระครู กลับเรียกว่าหลวงพ่อสี ท่านเป็นนักเทศน์ที่คนฟังแล้วสบายใจ ไม่มีคำพูดเผ็ดร้อน ค่อนแคะ หรือว่ารุกรานใคร คนฟังที่ชอบมากจึงเป็นผู้ใหญ่ แต่เด็กไม่ชอบ เพราะนิสัยของเด็กเป็นเด็กคือชอบฟังเขาโต้กัน เถียงกัน พูดกระแนะกระแหน หรือว่าทะเลาะกันยิ่งดี เรื่องที่เขาชอบฟังชอบอ่านนั้น เป็นเรื่องส่อจิตใจของเขาผู้เป็นเด็ก วันหนึ่งมีผู้มานิมนต์ท่านไปเทศ ท่านนั่งเรือไปพร้อมกับเด็กพายหัวท้าย เมื่อไปได้สักพักหนึ่งเด็กทั้งสองเกิดเถียงกัน เรื่องพายมากพายน้อย และด่ากันขลม ท่านจึงห้าม แต่เด็กกำลังโกรธก็จึงไม่ฟัง ในที่สุด คนหัวเรือใช้พายตีน้ำใส่คนท้าย คนท้ายก็ใช้พายตีน้ำใส่คนหัวเรือ ตีไปด่าไป จนหลวงพ่อเปียกไปทั้งตัว เพราะน้ำที่เด็กตีใส่กันนั้นไปตกที่กลางลำเรือ คือที่หลวงพ่อท่านไม่โกรธเด็กกลับนั่งเฉย คงไปเทศทั้งเปียกๆอย่างนั้น เมื่อมีผู้ถามท่านว่า ทำไมไม่โกรธเด็กทั้งสองนั้น ท่านก็ตอบว่า มันเป็นเด็กถ้าเราโกรธมัน เรากับมันก็เท่ากัน วันหนึ่งเขานิมนต์ไปเทศ และให้ไปฉันเพลที่งานนั้นด้วย ท่านนั่งเรือ มีเด็กพายหัวท้ายไปอีก เด็กสองคนนี้กลมเกลียวกันดี คุยกันลั่น พอเห็นนกยางขาหักเดินอยู่ข้างตลิ่งก็ชวนกันวาดเรือแล้วจอดที่ตลิ่ง แล้วพร้อมใจกันวิ่งขึ้นฝั่งไล่นกยางหายเงียบไป ปล่อยให้หลวงพ่อนั่งคอยอยู่ที่เรือแต่เดียวดาย จนพักใหญ่เด็กทั้งสองก็คุยกันเอ็ดกลับมาที่เรือ มือเปล่าไม่ได้นก ลงเรือแล้วพายต่อไปจนถึงบ้านงาน ซึ่งเวลานั้นเลยเที่ยงไปนานแล้ว แม้จะอดเพลเพราะเด็กอย่างนี้ หลวงพ่อก็ไม่ว่า ไม่แสดงอาการโกรธเด็ก คงยิ้มเฉย หลวงพ่อเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่หวงข้าวของ ใครเจ็บไข้ก็ไปเยี่ยม ท่านกวาดวัดทุกวัน วันหนึ่งหลวงพ่อไปเทศกลับมานั่งพักอยู่ที่ศาลา ได้มีพระหนุ่มรูปหนึ่งเข้าไปหา กราบท่าน แล้วก็ตรงไปเปลื้องจีวรแพรจากตัวท่าน แล้วพูดว่า ขอจีวรแพรให้ผมเถอะ ผมชอบ หลวงพ่อห่มจีวรเก่านี่ก็แล้วกัน ไม่ช้าก็มีคนมาถวายอีกดอก ว่าแล้วก็เอาจีวรขาดที่ขึงบังแดดที่ศาลามาห่มให้หลวงพ่อสีแทนจีวรแพร กราบหลวงพ่อแล้วก็ยิ้มลงบันไดศาลาไป หลวงพ่อก็นั่งยิ้มบอกว่าอยากได้ก็เอาไป ก่อนที่หลวงพ่อจะลุกขึ้นก็มีพระอีกรูปหนึ่งเข้ามากราบอีก แล้วก็พูดว่า หลวงพ่อไปเทศได้อะไรมาบ้าง ขอผมบ้าง ว่าแล้วก็ค้นย่ามหลวงพ่อ อยากได้อะไรก็เอาไป หลวงพ่อยิ้มไม่ว่าอะไร มีผู้ถามว่าทำไมหลวงพ่อจึงให้อะไรอะไรเขาหมด เวลาโยมแม่หรือว่าหลวงพ่อตายจะเอาอะไรทำบุญ หลวงพ่อตอบว่า เขาอยากได้ก็ให้เขาไปเถอะ เขาจะมีความสุข เราก็หาเอาใหม่ก็ได้ ถ้าตายใครจะทำอะไรก็ช่าง หรือว่าจะปล่อยให้เหม็นก็ตามใจ หมดเรื่องของข้าแล้ว วันหนึ่งมีคนมาด่าท่านเพราะท่านห้ามไม่ให้ยิงนกในวัด ท่านพูดดีๆว่า อย่าไปทำร้ายมันเลย มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราเป็นคนดีกว่ามันควรสงสารมัน มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเราเลย ถ้ายิงไปแล้วบางทีลูกปืนเลยไปถูกพระสงฆ์หรือหลังคาโบสถ์วิหารเสียหาย อย่ายิงเลย พอในนั่นไม่เชื่อท่านก็ส่งเสียงไล่นกให้หนีไป ในนั่นโกรธมากด่าท่านอย่างหยาบคาย ท่านจึงพูดอย่างคนใจดีว่า การด่านั้นใครได้ยินก่อนก็รับเอาไปก่อน การมาตะโกนให้คนอื่นได้ยินเพื่อเป็นพยานว่าเจ้าจะให้ของที่เจ้ามีอยู่แก่ข้านั้น ข้าขอบใจที่เจ้ามีแก่ใจให้ข้า แต่ข้าไม่อาจรับความมีแก่ใจของเจ้าได้ เจ้าชอบฆ่าเขาอย่างนี้ ระวังจะตายโหง และหลังจากนั้นได้ยี่สิบวัน นายคนนั้นก็ตายโหงเพราะแมวทำปืนล้มและลั่นใส่ ครั้งหนึ่งหลวงพ่อไปเยี่ยมชาวประมงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนยากจนมาก บ้านเขาหลังคามุงจาก ฝาเป็นจาก เสาบ้านเป็นไม้ไผ่ พื้นเรือนเป็นฟากไม้ไผ่ เขาอยู่สองคนกับแม่ซึ่งแก่มาก ไปไหนไม่ได้เขาเลี้ยงดูแม่อย่างดีมาก ไม่รังเกียจในเรื่องหนักเรื่องเบาของแม่ ไม่รำคาญที่ต้องฟังแม่พูด หลวงพ่อไปถึงก็นั่งลงอย่างไม่มีความรังเกียจ พลางพูดถามอย่างคนคุ้นเคย สองแม่ลูกนั้นดีใจเป็นที่สุด ที่พระผู้ใหญ่อย่างนี้มาบ้านตัว ซึ่งเป็นคนที่ต่ำต้อยไร้ญาติขาดมิตร หลวงพ่อพูดว่าถึงเจ้าจะมีศีลห้าไม่ครบ แต่เจ้าก็มีธรรม มีความกตัญญูกตเวทีดีนัก ความเอื้อเฟื้อของเจ้าก็ดีมาก ศีลข้อหนึ่งของเจ้าแม้จะบกพร่องไป แต่อีกสี่ข้อของเจ้าก็มีครบ เจ้าได้ชื่อว่ามีศีลเหมือนกัน แต่ไม่ครบห้าเท่านั้นเอง เจ้าเปลี่ยนจากการทำมาหากินจากชาวประมงมาเป็นคนตัดฟืนขายไม่ดีหรือ มิฉะนั้นก็หากินกับปลาตายเท่านั้นไม่ได้หรือ ชาตินี้ก็ลำบากอย่างนี้แล้ว อย่าทำสัตว์อื่นให้ลำบากเลย ชายคนนั้นพร้อมทั้งแม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อ ต่อมาได้มีฐานะดีขึ้น แม่ก็แข็งแรงขึ้น หลวงพ่อชอบไปตามบ้านคนยากจนเสมอ ท่านบอกว่าไปแล้วข้าสบายใจ เขาก็สบายใจ หลังจากโยมแม่สิ้นและทำศพแล้วไม่นาน หลวงพ่อได้บอกแก่คนอื่นว่าท่านไม่อยู่แล้ว ต่อมาไม่นานก็ถึงมรณะในห้องแต่ลำพัง เมื่อมีผู้ไปเห็นนั้น มีมือของท่านมีกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนไว้ว่า ลูกหลานเอ๋ย จงทำความดีให้เขาเป็นสุขเถิด แล้วความดีจะให้ผลเป็นความสุขแก่ตัวเจ้าเอง เมื่อท่านมรณภาพแล้วท่านมีเงินซึ่งเด็กเป็นผู้รักษาดูแลเพียงไม่กี่บาท หลังจากทำบุญติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน อย่างใหญ่โตแล้ว ก็นำศพมาฝังไว้ที่ป่าช้านั้น ตามคำสั่งที่ท่านเคยบอกไว้ว่า ถ้าท่านตายแล้วเผาเลย หรือไม่ก็เอาไว้เจ็ดวันแล้วก็ฝัง หรือจะทำอะไรก็ตามใจ มันเรื่องของคนเป็น ไม่ใช่เรื่องของคนตาย ของผี ข้าไม่ห่วงดอก ความพยายามเป็นทางแห่งความสำเร็จในสิ่งที่ไม่เหลือวิสัย ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้ทั้งฝ่ายผู้รับและผู้ให้ต่างก็เป็นสุขด้วยกัน ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องสร้างความสงบแก่สังคม ลูกต้องเลี้ยงพ่อแม่ เพราะเป็นหน้าที่ พ่อแม่ยังเลี้ยงเราได้ ไฉนเราจะเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ พ่อแม่เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าชีวิต เป็นพรหม เป็นพระอรหันต์ของลูก ความรู้จักประมาณตัวเป็นเครื่องหมายของคนดี